สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้สาลี่จะมารีวิวเครื่องสำอางจากแบรนด์ Paponk ค่ะ เป็นแบรนด์ของคนไทยนะคะสาลี่ถามเขาไปเลยว่าสาลี่เป็นคนพูดตรงแบบนี้รับได้ไหมถ้ารับได้ก็โอเค รับรีวิวนะคะเขาก็บอกโอเค รับได้นะคะสาลี่จะรีวิวเครื่องสำอางจากแบรนด์นี้ สอง อย่างด้วยกันนะคะ นั่นก็คือ Eyeshadow Palette แล้วก็ตัวแป้งผสมรองพื้นของเขานะคะ มาเริ่มกันที่แป้งเลยดีกว่านะคะ ก็จะเป็นลักษณะหน้าตาแบบนี้นะคะ ตัว Compact ของเขาเป็นสีดำแบบนี้แล้วก็เปิดมาด้านในก็จะมีกระจกให้ ฟองน้ำที่สาลี่ใช้ทุกวันเนี่ยมันเน่าแล้วนะคะ ก็คือเยินแล้วสาลี่เอาฟองน้ำจากอีก compact หนึ่งมาโชว์ให้ดูเป็นลักษณะแบบนี้ ฟองน้ำเป็นฟองน้ำคุณภาพดีค่ะนุ่มมากๆเลยนะคะ แล้วก็ใช้ touch up ระหว่างวันได้ค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็เปิดมาด้านในเขาจะมีส่วนแยกกัน เปิดมาด้านในเนื้อแป้งก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สีที่สาลี่ใช้เป็น วาย ศูนย์ สี่ ซึ่งเป็นสีสุดท้ายเลยนะคะ เขาจะมีอยู่ด้วยกันในลายเนี่ยสี่สีสาลี่เนี่ยตอนแรกกังวลมากเลยว่า วาย ศูนย์ สี่ เนี่ยฉันจะใช้ไม่ได้เพราะว่าสีผิวของสาลี่ค่อนข้างจะคล้ำนะคะ แต่ว่าพอใช้แล้วก็เป็นแบบนี้เลยบนหน้านะคะ ใช้ได้ค่ะ คือกลืนลงไปกับหน้าค่อนข้างดี สาวๆผิวคล้ำทั้งหลายนะคะ ที่ติดตามดูสาลี่อยู่คิดว่าอันนี้น่าจะเป็นแป้งอีกตัวหนึ่งแหละที่เป็น choice ที่น่าเลือกซื้อมาใช้ เพราะว่าดูสีแป้งแล้วมันแบบเออมันเนียนไปกับสีผิวเนอะมันไม่วอกใช่ไหมคะ ปกติแล้วแบรนด์คนไทยส่วนใหญ่เนี่ยที่ทำแป้งออกมาเนี่ยสาลี่อยากใช้นะแต่ว่าใช้ไม่ได้เลยนะคะ หาแทบจะไม่เจอเลยดีกว่านะคะว่าแป้งตัวไหนเนี่ยเราใช้ได้บ้างเนื่องจากว่าสีผิวเราค่อนข้างคล้ำนะคะ ใครที่สีผิวอยู่ประมาณ Max เอ็น ซี สี่สิบสอง นะคะสาลี่ว่าใช้แป้งตัวนี้แล้วก็จะจะเนียนไปกับผิวจะไม่วอกนะคะ ทีนี้ มาพูดถึงเนื้อแป้งกัน เนื้อแป้งเนี่ยค่อนข้างจะละเอียดแล้วก็คือละเอียดมากเลย ก่อนที่เขาจะส่งมาให้ลองสาลี่ได้มีโอกาสไป swatch swatch เนื้อแป้งอะนะที่ร้านเครื่องสำอางร้านหนึ่งนะคะ คือเขาติดต่อมาสักพักหนึ่งแล้ว แต่ว่าสาลี่อะ จะเป็นแบบถ้าสาลี่ไม่อินจริงๆ หรือไม่อยากลองจริงๆสาลี่ก็จะดองอีเมลเอาไว้อย่างนั้น ทีนี้พอสาลี่ได้มีโอกาสไปสัมผัสเนื้อแป้งนะคะ ที่เคาน์เตอร์ของเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยเนื้อแป้งมันแบบว่า smooth มากเลย รู้สึกว่าเออเป็นเนื้อแป้งที่แบบคล้ายๆกับเนื้อแป้ง high-end บอกเลยนะ พอสัมผัสไปเนี่ยมันจะรู้สึกแบบ smooth มากๆนะคะ เราก็เลยติดต่อกลับเข้าไปนะ แล้วก็บอกว่าเอออยากจะลองผลิตภัณฑ์ของเขานะคะ เวลาที่เนื้อแป้งมัน smooth แบบนี้นะคะ มันหมายความว่ามันจะเกาะติดหน้าได้ค่อนข้างดี บางทีเนื้อแป้งบางยี่ห้อเนี่ยไป swatch แล้วนะ เนื้อมันจะสากสาลี่รู้เลยว่าเนี่ยเวลาใช้นะ มันจะ ไม่ติดผิวหน้านะคะ ถึงแม้เราจะวนเราจะ buff ยังไง มันก็จะไม่ติดผิวหน้า แต่ว่าอันนี้เรารู้สึกว่าเออเนื้อแป้งมันเนียนแบบนี้ เราวนลงไปบนผิวหน้ามันน่าจะกลืนเนียนไปกับผิวดี แล้วตอนที่ใช้ก็เป็นแบบนั้นนะคะ อันนั้นเป็นข้อดีอย่างแรกนะคะ ที่สาลี่พบจากการใช้แป้งตัวนี้นะคะ ทีนี้ถ้าถามในเรื่องของความติดทน แป้งผสมรองพื้นสาลี่ใช้มาหลายยี่ห้อแล้วนะ ถ้าจะให้ทนเหมือนพวกรองพื้นที่เป็นเนื้อ liquid เนื้อครีมอะไรแบบเนี้ยมันค่อนข้างจะหายาก ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆกำลังมองหาแบบแป้งดินน้ำมันที่แบบกันน้ำกันเหงื่ออันเนี้ยไม่ใช่นะคะ เพราะว่าตอนที่ลงไปอ่ะเขาจะให้การปกปิดแต่ว่ามันไม่ดูหลอกไม่ดูเค้กอันนั้นเป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งของแป้งผสมรองพื้นตัวนี้ แต่ว่าในเรื่องของการติดทนเนี่ยมันก็จะติดไม่ค่อยทนสักเท่าไหร่นะคะ อย่างตอนช่วง T-zone เนี่ยมันจะหายไปสักประมาณสองชั่วโมงไปแล้วนะคะ มันก็จะเริ่มจางไป แต่ว่าส่วนอื่นของช่วงหน้าเนี่ยจะอยู่ได้สักประมาณสี่ชั่วโมงเลยแหละ เพราะสาลี่สังเกตได้จากรอยสิวที่มันแดงๆดำๆเนี่ย มันก็ยังมีแป้งปกปิดอยู่หลังจากสี่ชั่วโมงไปแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็อาจจะต้องมีการ touch up นะคะ เพื่อให้มันดูแบบเออดีขึ้นมาหรือดู fresh ขึ้นมาอีกนิดนึง ในเรื่องของความ drop นะคะ สีของเขาเนี่ยระหว่างวันสาลี่ทดสอบแล้วว่าโอเคแหละ มันไม่ drop ไม่คล้ำนะคะ แต่ว่าเวลาที่มันเจอเหงื่อมันก็อาจจะแบบว่าดูไม่กระจ่างใสเหมือนเดิม ฉะนั้นเราก็ต้องมีการซับเหงื่อออกแล้วก็ค่อย touch up เขานะคะ แต่ว่าในเรื่องของการใช้ไปแล้ว drop เขียวเลยอันเนี้ยไม่มีนะคะ หลังจากที่สาลี่ทดลองแป้งตัวนี้มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะสาลี่ก็กลับไปดูในกลุ่มของสาลี่ว่าเอ๊ะมันมีอะไรที่ใกล้เคียงกันไหมนะคะ ปรากฏว่าตัวที่ใกล้เคียงกันสาลี่หาได้คือเป็นตัวนี้ เป็นแป้งของ Laura Mercier ตัวนี้นะคะ เป็น Smooth Finish Foundation Powder ตัวนี้ค่ะ คือลักษณะคล้ายกันมาก เดี๋ยวในคลิปที่สาลี่จะโชว์ให้เพื่อนๆดูเนี่ย ข้างหนึ่งสาลี่จะใช้แป้งของ Paponk นะคะ แล้วก็อีกข้างหนึ่งสาลี่จะใช้แป้งของ Laura Mercier แล้วก็ให้เพื่อนๆดูเลยว่ามันคล้ายกันมากจริงๆ ตอนที่ใช้แล้วระหว่างวันหรือว่าการอยู่ติดทนนานอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันจริงๆสาลี่ใช้แล้วก็ไม่ได้คุมมัน แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบว่าเออเยิ้มแล้วก็เหนียว เพราะแป้งผสมรองพื้นรุ่นก่อนๆที่สาลี่เคยใช้อ่ะ เวลาระหว่างวันไปเนี่ยยิ่งอากาศช่วงเนี้ยที่แบบฝนจะตกไม่ตกอากาศอบอ้าวเนี่ย คือสัมผัสหน้าไปเนี่ยมันจะรู้สึกเหนียวเหนอะหนะแต่ว่าแป้งผสมรองพื้นทั้งสองตัวเนี่ยไม่เป็นนะคะ แล้วก็อันนี้ราคาถูกกว่าตัวนี้ค่อนข้างจะเยอะ ตัวนี้อยู่ที่ราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาท ก็เรียกได้ว่าต่ำกว่าพันสาลี่ค่อนข้างจะ happy กับแป้งตัวนี้คือ เรื่องสีผิวแหละใช้ได้ในเรื่องของความติดทนเนี่ยสาลี่ไม่ได้หวังอะไรมากมายกับแป้งตัวนี้อยู่แล้ว เพราะว่าเขาก็ไม่ได้เคลมมาในเรื่องของการอยู่ติดทนนาน ถ้าอยากได้พวกแป้งดินน้ำมัน แป้งกันน้ำอะไรพวกเนี้ยระวังไว้นิดนึงนะ เวลาใช้พวกนั้นเนี่ยมันจะล้างออกค่อนข้างยาก แล้วปัญหาที่ตามมาคือการอุดตันของ ตัวพวกสิ่งสกปรกต่างๆ มันก็ทำให้เกิดเป็นสิวอุดตัน เป็นสิวอะไรได้ง่ายขึ้นนะคะ แป้งผสมรองพื้นบอกแล้วต้อง touch up บ่อยๆ อยู่แล้ว แค่ว่าระหว่างวันเวลาที่ touch up แล้วเนี่ยมันไม่เป็นคราบ แค่นั้น happy แล้วนะ แล้วตัวนี้มันก็ไม่เป็นคราบนะคะ ก็ถือว่าชื่นชอบแหละ แล้วก็เป็นแป้งที่สาลี่อยากจะแนะนำ คืออยากจะแนะนำเลยจริงๆอะ่ะ เพราะว่าหลายๆคนถามหาสาลี่ว่า เฮ้ยพี่สาลี่แป้งสำหรับคน budget น้อยๆ น้องๆนักศึกษาที่แบบสาวผิวคล้ำมันค่อนข้างจะหายากอะพี่สาลี่มีอะไรที่จะมาแนะนำไหม คือแป้งสาลี่บอกเลยส่วนใหญ่สาลี่ใช้แป้ง counter brand หมดเลย เพราะว่าหนึ่งเลยคือประเด็นหลักเลยคือหาสีได้จาก counter brand แล้วหาสีจากพวก drugstore ไม่ได้ อันเนี้ยคือต่ำกว่า พันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ลองดูแล้วกันสาลี่คิดว่ามันอาจจะสูงกว่าแป้งแบบ ยี่ห้ออื่นๆตาม drugstore หน่อย อย่างยี่ห้ออื่นๆตาม drugstore แป้งผสมรองพื้นก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย กว่าบาทนะคะ แต่ว่ามันไม่มีสีอะทีนี้มาถึง eyeshadow palette กันบ้างนะคะ eyeshadow palette ของเขาจะชื่อว่า First Palette นะคะ มีอยู่ด้วยกัน สาม อัน เพราะว่าอันนี้เป็น eyeshadow palette แรกที่ทางแบรนด์ทำออกมานะคะ แล้วก็แต่ละตัวก็จะมีชื่อเรียกย่อยต่างกันออกไป อย่างอันนี้ก็จะเป็น First Time แล้วก็ Own Time นะคะ แล้วก็อันนี้เป็น Flirt Time นะคะสาลี่จะเริ่มคุยจากตัวนี้ก่อนละกันสิ่งที่อยู่บนเปลือกตาของสาลี่วันนี้นะคะ ทั้งสาม palette นะคะไม่มีเนื้อ matte เลย อันนี้เป็นข้อเสียข้อแรกที่สาลี่รู้ได้นะคะ แล้วก็ทางแบรนด์เนี่ยเจ้าของแบรนด์เองเขาก็รู้นะ รับรู้ในเรื่องนี้ด้วยนะคะสาลี่ก็บอกเขาว่าถ้าเกิดว่าจะออก palette palette หน้ามายังไงก็ต้องมีเนื้อ matte แหละนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น palette แรกที่เราจะคุยกันนะคะ ทั้งหมดเลยอย่างที่สาลี่บอกไม่มีเนื้อที่เป็นเนื้อ matte เลย เนื้อซาตินก็ไม่มีเป็น shimmer หมดเลย แล้วก็เป็น shimmer ที่ swatch ออกมาแล้วสวยนะคะ ตัวนี้นะคะ swatch ยังไงใช้แปรงก็ได้แบบนั้นนะคะ คือเวลาที่เราใช้แปรงแล้วเนี่ยเม็ดสีของเขาความ shine ของเขาได้เหมือนกันกับตอนที่เรา swatch ด้วยนิ้วมือนะคะ อันนี้คือข้อดีข้อแรก ทีนี้มาถึงข้อเสียกัน ข้อเสียก็คือสาลี่ไม่รู้ว่าจะใช้สี matte อันไหนมาคัดเบ้าดี เพราะว่าถ้าเกิดใช้สีทั้งหมดเลยเนี่ยมาแต่งบนตาเนี่ยถามว่าทำได้ไหมทำได้ แต่ว่ามันไม่ใช่ลุคที่สาลี่ชอบสักเท่าไหร่สาลี่อยากจะมีสี matte หรือไม่ก็สีซาตินอย่างน้อยๆก็ต้องเป็นซาตินแหละ สีที่กึ่ง matte กึ่ง shimmer นะคะ มาคัดเบ้าสักนิดนึง แล้วก็สีเนื้อ matte อีกสีหนึ่งมาใช้ที่ตรงใต้ท้องคิ้วนะคะ พอมันเป็นแบบนี้เราก็เริ่มแบบเออจะต้องเอาไปจับคู่กับ palette อื่นๆ palette ที่สาลี่ชอบจับคู่กันก็เป็น palette นี้ของ The Balm นะคะ Meet Matte Timothy อันนี้นะคะ เพราะว่าเนื้อ matte ในนี้มันเป็นเนื้อ matte ที่ เข้าโทนกันกับ palette นี้นะคะ มีทั้งโทนม่วงโทนธรรมชาติโทนแดงเห็นไหมมันเหมือนเป็น perfect match เลยอะค่ะ แล้วก็อันนี้คือสิ่งที่สาลี่ใช้อยู่บนตานะคะสาลี่ใช้สี สีนี้นะคะคัดเบ้า แล้วก็สีด้านบนนี้ไฮไลท์ใต้ท้องคิ้ว แล้วก็ที่เหลือสาลี่ก็ใช้ eyeshadow palette จากอันนี้นะคะ ซึ่งเป็นชื่อ palette ว่า It's Time นะ palette อันนี้นะ เนื่องจากว่ามันค่อนข้างจะบอบบาง มันเป็นพลาสติกนะคะ แล้วมันก็ค่อนข้างจะบอบบาง แล้วบวกกับอายแชโดว์ที่เนื้อนิ่มมากนะคะ สาลี่ไม่กล้าพกเขาไปไหนบอกเลย เพราะว่ากลัวว่าเขาจะแตกนะคะ มันมันสามารถเกิดขึ้นได้กับอายแชโดว์เนื้อนิ่มๆ ทีนี้สาลี่เคยพูดกับเพื่อนๆบ่อยๆว่าอายแชโดว์เนื้อนิ่มๆเนี่ย มันจะ มันจะอยู่ติดไม่ค่อยทนโดยเฉพาะอากาศร้อนๆแล้วก็คนที่มีเปลือกตามันมีเหงื่ออะไรแบบเนี้ยตัวนี้นะคะสลี่พบว่าอยู่ติดโอเคเลยนะคะระหว่างวันใช้ได้ หกถึงแปด ชั่วโมงเนี่ยโอเค แปด ชั่วโมงไปแล้วอาจจะต้องแบบว่ามาเช็คกันอีกทีว่ามีตกร่องบ้างไหมนะคะก็ไม่มีอะไรมากสำหรับ palette นี้นะ palette ที่สองที่เราจะคุยกันก็จะเป็นอันนี้นะคะเป็นตัว Flirt Time นะคะเป็นสีโทนธรรมชาติขึ้นมาอีกนิดนึง ทั้งสาม palette มีสีซ้ำกันเยอะมากสลี่นั่งจดไว้ว่ามันมีคู่ไหนที่ซ้ำกันอย่าง palette ที่หนึ่งกับ palette ที่สองเนี่ยมีสีที่ซ้ำกันถึงหกสีนะแล้ว palette เนี้ย มันมีสิบสีใช่ไหมหนึ่งกับสองเนี่ยซ้ำกันไปแล้วหกสีอะค่ะก็คือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะเลือก palette ใด palette หนึ่งเนี่ยก็เลือกเอาเลยว่าตัวเองชอบแบบสีลักษณะไหน ถ้าเกิดว่าชอบสีโทนน้ำตาลอย่างเดียวแล้วคิดว่าตัวเองไม่อยากเล่นสีม่วงหรือสีแดงก็ซื้อ palette เนี้ย Flirt Time แทนแต่ถ้าเกิดว่ามีวันไหนอยากจะเล่นสีม่วงสีแดงสีแดงอันนี้นะสวยมากเลยอะสลี่ใช้ที่ขอบตาล่างนะคะมันเป็นสีแดงที่กำลังอินเทรนด์อย่าง Chanel Fall Collection ก็ทำสีแดงลักษณะนี้ออกมาแต่ว่าเป็นเนื้อ matte แค่นั้นเองนะคะก็สลี่นะชอบ palette นี้มากเลย It's Time ที่มีสีแดงสีม่วงเนี่ยสลี่ว่ามันแต่งลุคได้ค่อนข้างจะหลากหลายนะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันก็ธรรมดาแหละแต่ถ้าเกิดว่าใครชอบสีสไตล์อย่างเงี้ยก็ลองเลือกเป็น palette นี้ดู palette ที่สามนี้ก็จะเป็น palette Old Time นะคะก็จะเป็นสีสันขึ้นมาอีกนิดนึงมีสีสันขึ้นมาอีกนิดนึงสีที่ซ้ำกันแล้วก็มีอยู่ในทุกๆ palette เลยก็คือสีแรกนะคะคือเหมือนกันเลยสาลี่คิดว่าเป็นสีเดียวกันสีนี้จะไปซ้ำกันกับอีกหนึ่ง palette นะคะแล้วก็สีนี้ก็เป็นหนึ่งสีที่มีทุก palette มีอยู่ในทุก palette นะคะสีม่วงสีม่วงทั้งสามสีนี้ก็เป็นสีม่วงเดียวกันกับ palette นี้ เป็นสีม่วงเดียวกันนะคะแล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นสีฟ้าชอบโทนสีไหนเลือกซื้อแค่หนึ่ง palette พอถ้าอยากจะซื้อนะคะส่วนในเรื่องของราคาทั้งสาม palette เนี่ยขายอยู่ที่ราคาหกร้อยเก้าสิบบาทนะคะถ้าเทียบกับคุณภาพอายแชโดว์เนื้อ shimmer สาลี่ต้องพูดแบบนี้เนื้อ shimmer เพราะว่าเขาไม่มีเนื้ออื่นเลยเนื้อ shimmer ที่ได้มาสาลี่ว่าโอเคอะอยู่ที่ราคาหกร้อยเก้าสิบบาทเพราะสาลี่รู้สึกว่าอายแชโดว์ drugstore ทั่วไปส่วนใหญ่เนี่ย palette สี่หลุมห้าหลุมก็ราคาอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย ห้าร้อย แล้วแต่ว่าอันเนี้ยหกร้อยเก้าสิบบาทได้มาสิบสีสาลี่ถือว่าโอเคเป็นอายแชโดว์เนื้อ shimmer ที่คุณภาพค่อนข้างดีแต่ถ้าเกิดว่าใครที่กำลังมองหาเนื้อ matte แล้วก็เนื้อ shimmer ใน palette เดียวกันที่อยู่ในราคาหกร้อยเก้าสิบสาลี่ว่ามันก็ยังเอออาจจะยังไม่ตอบโจทย์สักเท่าไหร่มีแค่นี้แหละสำหรับตัว Eyeshadow Palette นะคะสิ่งที่สาลี่พูดไปแล้วก็แป้งตัวแป้งเนี่ยสาลี่แนะนำให้ทุกคนไปลองซื้อมาใช้ดูไม่ว่าจะเป็นผิวแห้งหรือผิวมันบอกไว้เลยว่าคนผิวแห้งน่าจะชอบแป้งอันนี้เพราะเนื้อมัน smooth มากนะคะคนผิวมัน อาจจะไม่ชอบตรงที่มันไม่คุมมัน แต่ว่าถ้าขยันซับสักนิดนึงอะ touch up สักนิดนึงสาลี่ว่าน่าจะชอบแป้งตัวนี้เหมือนกัน เพราะปกติสาลี่ก็ซื้อแป้งแบบนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นของ Laura Mercier Urban Decay Naked Skin สาลี่ก็ซื้อแป้งลักษณะแบบแป้งผสมรองพื้นที่เนื้อบางเบา เพราะว่าข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือ เราสามารถใช้มันมาตบเซตทับรองพื้นพวกเนื้อครีมหรือเนื้อ liquid ได้ เวลาทำแบบนั้นแล้วสาลี่พูดบ่อยมากเลย เวลาทำแบบนั้นแล้วเนี่ยมันจะทำให้รองพื้นของเราอยู่ติดทนนานมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้สาลี่ใช้ทั้งสองวิธีแล้วก็คือใช้เดี่ยวๆ แล้วก็ใช้ตบเซตรองพื้นพวกเนื้อครีมเนี่ยสาลี่ happy กับตัวนี้มากๆ แล้วก็ส่วนบทสรุปของอายแชโดว์อันนี้นะคะก็คือนั่นแหละอย่างที่ว่าไปเนื้อนิ่มนะคะ ต้องระวังนิดนึง แต่ว่าตอนเกลี่ยก็เกลี่ยง่ายนะคะ แล้วก็ในเรื่องของสีก็แค่มันไม่มีเนื้อ matte เวลาที่ใช้จะต้องจับคู่กับตัวอื่นๆ เพื่อที่จะได้ลุคที่แบบมีมิติขึ้นมา ถ้าใช้เดี่ยวๆมันก็ใช้ได้แต่ว่าเปลือกตาเรามันก็จะวิ้งวาว <laughs> มันก็จะไม่มีมิติ มันก็จะไม่มีเบ้านะคะ ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ แต่ว่าคนที่น่าจะเหมาะกับอายแชโดว์หรือว่าลุคลักษณะแบบนั้นน่าจะเป็นเด็กๆ น้องๆซะมากกว่า คนอายุเยอะสาลี่ว่าน่าจะต้องจับคู่กับตัวอื่นๆ ถึงจะได้ลุคที่ออกมาสวยแล้วก็ดูดี โอเค มีแค่นี้สำหรับการรีวิวเครื่องสำอางจากแบรนด์ Paponk นะคะ คงจะตอบคำถามเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยสำหรับใครที่สนใจแบรนด์ไทยแบรนด์นี้อยู่นะคะ ก็ลองดูแล้วกันเขามีเครื่องสำอางอื่นๆด้วยในไลน์ไม่ได้มีแค่นี้นะคะ แต่ว่าทั้งสองสิ่งนี้คือสิ่งที่สาลี่ทดลองใช้มาเป็นเดือน วันนี้ได้ข้อสรุปแล้วก็เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ ในเทปวิดีโอนี้ Paponk เขาสปอนเซอร์วิดีโอสาลี่ด้วยนะคะ ก็ขอบคุณทางแบรนด์แล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะ เพื่อนๆทุกคนที่ยังติดตามชมรีวิวของสาลี่อยู่นะคะ วันนี้สาลี่มีแค่นี้เจอกันใหม่เทปวิดีโอหน้านะคะ ไปละบ๊ายบาย